เพื่อนๆเคยมีปัญหากับการใช้เน็ตหอไหมครับ ที่ เขาจะให้ username password เรามาครับ แล้ว username ตัวเนี้ยมันจะใช้ได้แค่ หนึ่ง user ต่อ หนึ่ง เครื่องนะครับ ผมมีทางแก้ครับ เนี่ยวันนี้ผมจะมาให้ดูว่าสิ่งที่ผมพูดมัน คืออะไรนะครับเนี่ยอันนี้ผมจะลองเข้าให้ดูนะครับ นี่เป็น Wi-Fi ของหอพักผมนะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะเด้งหน้าขึ้นมาให้เราใส่ password นะครับ username กับ password อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะให้เราใส่เข้าไป ผมขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด login ทีนี้ ก็จะให้เราใช้งานได้ปกตินะครับ ขึ้นมาเน็ตเข้ามาแล้วครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไป ทีนี้เราก็จะใช้เน็ตได้ตามปกตินะครับ แต่ว่า อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะใช้ได้แค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้ตามปกตินะครับ แต่ทีนี้วันนี้ผมมีวิธีแก้ เรื่องงบประมาณหลักร้อยนะครับ
ไม่เป็นไรพี่รอเราต้องเกาะกลุ่มกันเอาไว้เราไปปั่น
นี่นะครับ
ไปปั่นบ้านใหญ่ไปปั่นบ้าน
ได้เรียบร้อยแล้ว ผมจะพาไปดูครับ เราจะมาแก้ปัญหาด้วยการใช้เจ้านี่ครับ Repeater Comfast นะครับ รุ่น อ่า แล้วผมเปิดรุ่นให้ดูนะครับ เอารุ่นผม เดี๋ยวนะ รุ่นนี้นะครับ โมเดล ซี เอฟ ดับเบิลยู อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ถามว่ามันดียังไงครับ ที่ผมซื้อมาผมซื้อมาเป็นมือสองนะครับ มันจะสามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับ มันจะเป็น Dual Band นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว เราเตอร์ที่เป็น Repeater ส่วนใหญ่อย่างเงี้ยครับ มันจะได้แค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ มันจะไม่ได้ ห้า กิกะเฮิรตซ์ อันนี้คือรุ่นเก่านะครับ ที่ผมเคยใช้มา ถามว่า Repeat มันได้ไหมครับ มันได้ครับ แต่ว่าคุณสมบัติของมัน มันไม่สามารถที่จะ Repeat แล้ว เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่า ทำตัวเองเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ เหมือนกับเจ้าตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย อันนี้ผมแกะออกนะครับ ถามว่าทำไมต้องแกะออกนะครับ เพราะว่า COMFAST รุ่นนี้ครับ จะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าไอชิปสองตัวเนี่ยครับ ไอตัวดำๆสองตัวเนี่ย ถ้ามันเข้ามาอยู่ใน body ที่เป็นฝาหน้าแบบนี้ครับ ความร้อนสะสมอะครับ ภายในตัวเครื่อง มันจะทำให้ เราไม่สามารถ เปิดได้ตลอดทั้งวันนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าคุณเปิดในอุณหภูมิห้องร้อนๆอย่างหอผมที่เป็นหอไม้เงี้ยครับ มัน อุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศานะครับ ความร้อนเนี่ยมันจะส่งให้ผลให้ชิปที่อยู่ข้างในเนี่ยครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวนี้ หรือแม้นก็ตัวนี้ มันร้อนนะครับ ตะเกียที่ผมลองนะครับ ผม ผมถอดออกมา ผมลองเอามือแตะๆดูร้อนนะครับ ชิปพวกนี้ร้อนหมดเลยครับ ทำมันทำให้บางครั้งอ่ะ ผมอ่ะ ใช้งานไปได้ประมาณ ห้าหก ชั่วโมง มันก็จะค้างครับ วิธีแก้ของผมคือถอดตัวนี้ออกแล้วเอาพัดลมเป่าอัดนะครับ แต่แนะนำดีๆก็คือซื้อ พัดลมตัวเล็กๆนะครับ ที่มันพอดีกับช่องเนี่ย เอามาแปะแล้วเอากาวแปะ แล้วให้มันเป่าความเป่าอากาศนะครับ พุ่งลงไปหา หาชิปพวกนี้โดยตรงนะครับ มันจะช่วยได้มากดีกว่ามาใช้พัดลมใหญ่ๆครับ ตัวนี้เราจะข้ามไปก่อนนะครับ ถามว่า มันสามารถทำให้เราใช้ อ่า <coughs> เขาเรียกว่ายังไง มันสามารถทำให้เราใช้ หนึ่ง user สามารถใช้ได้ สามารถใช้คอม ใช้กับคอมได้หลายเครื่องนะครับ วิธีของผมก็คือเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องก่อนครับ คอมพิวเตอร์ผมมันก็จะเปื่อยๆอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่ผมขอเปิดเครื่องก่อน มันเป็นคอม คอมแบบ อ่า คอม เอช พี อะครับ ผมถอดออกมา ผมก็มาใส่ บ้านๆครับ นี่ฮะสายไฟ สายไฟการ์ดจอ ใช้สายไฟบ้านเลยครับ แปลงเอาครับ เงินไม่ค่อยมีครับ ยุคนี้ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดแต่ระวังนะครับ ต่อผิดการ์ดจอพังนะครับ นี่ผมขอเปิดคอมก่อนนะ มันจะรกๆหน่อยครับ ห้องคอมช่างก็อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ต้องมาใส่ใจมันนะครับ ถามว่า มันทำยังไงนะครับ หลักการของมันก็คือ หนึ่ง ผมมี ผมมี อ่า เครื่องนี้หนึ่งเครื่องนะครับ COMFAST ตัวนี้หนึ่งเครื่อง แล้วก็ มีเราเตอร์ตัวนี้หนึ่งเครื่องนะครับ ถามว่าทำไมต้องมีเราเตอร์ตัวนี้มาพ่วงด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละครับ หลังจากที่เรารับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ จาก COMFAST นะครับ เข้ามาผมจะเข้ามาผ่านสายสีเหลืองนี่ครับ แล้วก็เอามาเข้าเราเตอร์ตัวนี้ แล้วเอาเราเตอร์ตัวนี้เป็นตัว อ่า เป็นตัวปล่อย ปล่อยสัญญาณนะครับ ถามว่าทำไมจะต้องใช้ตัวนี้ และทำไมไม่ใช้ของ COMFAST เลย ก็เพราะว่า หนึ่ง มันสามารถเอาไปต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้ครับ เนี่ย ลากมาเข้าแลนตรงนี้ได้นะครับ ลากมาเข้าแลนได้ ผมก็จะสามารถใช้กับคอมได้ สองก็คือพอมันรับมาจากอินเทอร์เน็ตสีเหลืองนี้ มันก็จะปล่อยออกสัญญาณนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราใช้กับมือถือได้ด้วย เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมต่อไฟบ้านเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะเปลือยๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมใช้พัดลมเป่าอัดเข้าไปนะครับ เปิดเบอร์หนึ่งเป่าอัดเข้าไปก็ใช้ได้ทั้งวันครับ ไม่มีแฮงก์ไม่มีค้าง ก็อาจจะมีแบบวันสองวันแล้วอาจจะค้างก็ได้นะครับ มันก็แล้วแต่เพราะว่าพัดลมมันไม่ได้เป่าแบบเจาะจงอะครับ แล้วตัวฟินระบายความร้อนตรงชิปมันก็ไม่มีด้วย มันก็เลยทำให้มันความร้อนมันก็สะสมอยู่ตรงชิปนะครับ นี้มาทีนี้เราก็มาดูไฟตรงนี้นะครับ ไฟสีเหลืองตัวนี้ที่เข้ามาก็คือตัวนี้ครับ โฟกัสนะครับ อ่า เข้ามาแล้วก็คือมีอินเทอร์เน็ตส่องเข้ามานี่แล้ว ทีนี้ก็มาดูตรงคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตใส่ password แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ทีนี้ก็มาทำการ login อินเทอร์เน็ตผ่านทางคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ ช้านิดหนึ่งนะครับ พอดีว่า ว่าจะซื้อ เอส เอส ดี ครับ แต่ไม่ได้ซื้อสักที เปลือยๆอย่างเงี้ยครับ <laughs> ดิบๆดีผมว่า มันดู มันดูดิบดี ชอบชอบแบบเนี้ย บางคนก็หาเคสใส่ แต่ว่าเคส หาเคสใส่ไม่ได้ครับตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นคอม มันเป็นคอม H แบรนด์ เอช พี อะครับ ลักษณะการออกแบบมันจะไม่เหมือนกับของคอมตั้งโต๊ะอื่นๆ คือการ์ดจอพวก พี ซี ไอ มันจะวางคนละด้านกันนะครับ อ่ะ เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวขอปิด stream ก่อนนะครับ เอ๊ะ หยุด หยุดเต้นก่อนหนู ช้า <coughs> หยุดก่อน ปิดก่อนนะ ปึ๊บ เรียบร้อย นี้เราก็มาเข้า Chrome เพื่อ login นะครับ Google Chrome นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปหน้า login เลยนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้า login ของตัว login แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ password เข้าไปนะครับ ถามว่าเน็ตตัวนี้ได้มาจากไหนครับ ได้มาจากตัว Comfast นี่นะครับ วิ่งผ่านสายเหลืองนี่มา แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกเส้นสีสีเทานี้วิ่งเข้ามานี่นะครับ ก็จะเป็นเน็ตเส้นเดียวกัน นี่ผมจะ login นะครับ มันใส่รหัสไว้แล้ว แล้วก็กด login เข้าไปครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ได้ละ continue อ่า ตัวนี้ใช้เน็ตได้นะครับ เดี๋ยวเปิดเน็ตให้ดู ช้านิดหนึ่งนะครับ คอมมันช้าครับ เปิด Midnight Garage อ่า อ่าใช้ได้ปกตินะครับ โอเค แต่เราก็กลับมาดูที่มือถือเครื่องนี้ของเรานะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะใช้เน็ตไม่ได้นะครับ อันนี้หมุนแล้วครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้ทำยังไงครับ กดออกครับ ไปที่ Wi-Fi นี่นะครับ เราก็มาที่ Wi-Fi นะครับ เสร็จปุ๊บ ผมก็จะทำการกดเชื่อมต่อเข้าไปที่ No หนึ่ง ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยครับ เพราะว่า No หนึ่ง ตัวพิมพ์ใหญ่ก็คือ อ่า ของ ASUS ตัวนี้นะครับ ผมตั้ง เอส เอส ไอ ดี เป็น No หนึ่ง นะครับ ลองกดเข้าไป เรียบร้อยครับ แล้วเราก็มาเช็คดูนะครับ อืม YouTube แต่ลองใหม่ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ใช้ได้นะครับ สองเครื่องแล้ว ครับผม แล้วก็อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ มาที่นี่ นี่ครับ อ่า เครื่องนี้ใช้ได้ อ่า นี่นะ เปิดเครื่องยนต์ให้ดู เครื่องนี้ก็ใช้ได้นะครับ เผื่อไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้า login ของของอินเทอร์เน็ตให้ดูนะครับ ว่ามันอันเดียวกันไหม นี่นะครับ หน้า login ของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คืออันเดียวกันครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสองศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะเข้ามาหน้าเดียวกันนะครับ นี่นะครับ หน้าเดียวกันเลย เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เราก็จะใช้กี่เครื่องก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้หลายเครื่องนะครับ ในกรณีว่าเขาจำกัดความเร็วเน็ตมาให้เรานะครับ อย่างของผมเนี่ยเขาให้มา สิบ เมก ใช้ สอง เครื่อง สาม เครื่องไม่เป็นไรครับ แต่ถ้า สี่ห้า เครื่องแล้วเปิดดู YouTube อะครับ เปิดได้ สอง เครื่อง สาม เครื่องเท่านั้นแหละครับ เน็ตก็เต่าคานแล้วครับ ดูแทบไม่ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็ดูแทบไม่ได้แล้ว มันก็อย่างว่าแหละครับ แต่ว่าถ้าเน็ตคุณเร็วคุณจะปล่อยกี่เครื่องก็ได้นะครับ วิธีนี้ผมก็มาแนะนำสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากที่จะแบบว่าเอาอินเอาโน้ตบุ๊กตัวเองมา รับ Wi-Fi แล้วก็ปล่อย Wi-Fi นะครับ เพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยมันกินไฟ มากกว่าไอตัวเราเตอร์แบบนี้นะครับ ไอตัวรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันกินไฟไม่ถึง สิบ สิบห้า วัตต์หรอกครับ ตัวนี้ก็อีกประมาณ สิบถึงสิบห้า วัตต์นะครับ มันก็ไม่ได้กินไฟมาก มันก็เหมาะกว่า แต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กขั้นต่ำๆมันก็ประมาณ ห้าสิบ วัตต์แล้วครับ สามสิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ แล้วแถม อายุการใช้งานโน้ตบุ๊กเรามันก็จะสั้นลงด้วย ถามว่าถ้าเราใช้เฉพาะตัวตัวนี้เฉยๆได้ไหมครับ ได้ครับ เอาตัวเนี้ยรับแล้วก็ส่งก็ได้ เนี่ยครับผมจะผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ในหน้า หน้านี้ครับ โนหนึ่งเนี่ยครับ มันจะเป็นของ ASUS ใช่ไหมครับ มันจะมีโนหนึ่งที่เป็นตัวพิมพ์เล็กเนี่ยครับ โนหนึ่งตัวเนี้ย มันเป็นตัวพิมพ์เล็ก ตัวนี้ก็คือของ Comfast ครับ ผมตั้งผมตั้งตัวโนหนึ่งพิมพ์เล็กเป็นของ Comfast แต่ผมจะไม่ทำการ login อะไรครับ เพราะว่า มันเหมือนกับว่า Repeater ตัวเนี้ยมันเซตถูกเซตมาให้ว่า ไม่ว่าคุณจะรับ Repeater มาแบบไหนนะครับ มันก็จะให้เราทำการปล่อยสัญญาณ สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ไปด้วยในในครั้งเดียวนะครับ แต่ของผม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 ปิดไม่ได้ ผมก็เลยทำการใส่ password ปิดไว้ไม่ให้คนอื่นมาเอามาเล่นนะครับ แล้วผมก็ต่อไอ สายแลนนะครับ วิ่งเข้าไปที่ เราเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ใช้ได้ทั้งห้องนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆครับ หลักการไม่ยาก ไม่รู้ว่าจะใช้ได้กับ repeater ตัวอื่นหรือเปล่านะครับ ผมยังไม่เคยลองนะครับ แต่ Comfast รุ่นนี้ที่ผมใช้เนี่ย สามารถทำได้ครับ มันจะจำลองว่าตัวเองเป็น คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ แล้ว ปล่อยอินเทอร์เน็ต มาที่ เราเตอร์มาที่สายแลนหรือว่าปล่อยที่ ตัวมันเองก็ได้นะครับ ซึ่งมันสะดวกมากครับ กับการที่แบบว่า เราไม่จำเป็นว่าต้อง logout เครื่องนั้นมาใส่เครื่องนี้ ปิดเครื่องนู้นเพื่อมาเล่นเครื่องนี้นะครับ คุณมีแค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวอะครับ คุณก็ สามารถที่จะใช้ได้ทั้งห้องแล้วครับ ทั้งบ้าน สะดวกครับ ง่ายๆ ไม่ต้องมา login เครื่องนู้นเครื่องนี้ให้มันวุ่นวายเนาะ หาลองหาทำดูครับ ไม่ยากครับ ผมเจอวิธีนี้โดยบังเอิญนะครับ ไม่ไม่ได้มี อ่าใครมาบอกว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยยังไม่เคยเห็นอะไรที่มันเป็นแบบนี้ด้วยครับ ปกติที่เห็นก็จะเป็นแบบ อ่า ปล่อยอินเทอร์เน็ตจากโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผมเคยเห็นจะเป็นอย่างนี้นะ ยังไม่เคยเห็นแบบว่า เอา Comfast เอา Repeater มากระจายสัญญาณโดยใช้ username password แค่ username เดียวนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ ดีครับ ใช้งานได้ดีมาก เอามาเล่นกงเล่นเกมก็คือสบายเลยครับ อาจจะมีแบบ ที่ผมสังเกตงั้นก็อาจจะมีแบบว่า อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่ายังไงนะครับ ในบางครั้งก็จะมีแบบว่าเน็ตก็ขาดขาดหายหายไปบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้ขาดแบบ หายไปเลยอะแบบก็แค่ขาดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ต่อใหม่เนี่ยครับ ที่ผมเคยเห็นมันจะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า ใช้ไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยยกเว้นแต่ว่าไอตัวเครื่องเนี่ยมันร้อนจนมันค้าง แต่ว่าไอ้ที่ผมเคยเจอนั่นคือผมยังไม่ไม่ผมยังไม่ถอดฝามันออก แล้วก็เป่าพัดลมเข้าไปนะครับ ไอตอนนั้นคือแบบนั้นที่มันค้าง แต่ตอนเนี้ย สองวันครับจะค้างทีหนึ่ง หรืออาจจะไม่ค้างเลยก็ได้ ผมยังไม่ได้ลองแบบเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์ ผมยังไม่เคยลองขนาดนั้นนะ ก็เพื่อนๆก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เผื่อจะได้ผลอย่างผมบ้าง ผมแนะนำของ Comfast นะครับ แต่ว่าก็มา ดี ไอ วาย เอาเองครับ คอม อ่า พวกเนี้ยมันออกแบบมา มันออกแบบมาใน ผมว่ามันออกแบบมาในเขตที่มันเป็นเมืองหนาวอะครับ หรือไม่ก็ไม่ได้ร้อนมาก เหมือนเมืองไทย มันก็เลยบ้านเขาก็ทนได้ แต่พอมาบ้านเรามันชิปอะไรมันทนไม่ได้ มันก็ค้างอะครับ มันก็ error มันก็ hang ไป ตอนผมมาใหม่ๆ ผมก็งงว่าของไม่มีคุณภาพเลยทำไม ใช้แล้วค้างใช้แล้วเล่นไม่ได้ แต่ว่าพอมามาดูดูผมก็เช็คดูผมจับจับดูเออมันร้อนจริงๆ มันร้อนทั้งเครื่องเลย ผมก็เลยว่ามันปัญหามันไม่ได้มาน่าจะมาจากว่ามันไม่มีประสิทธิภาพหรอกปัญหาน่าจะมาจากมันร้อนจนมันทำงานไม่ได้เนี่ยครับ มาลองใช้พอมาเป่าพัดลมเปิดพัดลมดู เออ ได้ว่ะ ใช้ได้ ก็เลยคิดว่าอ้อน่าจะเป็นปัญหานี่แหละ เรื่องความร้อนนี่แหละทำให้มัน มันเล่นไม่ได้ อ่า ตอนนี้ก็สบายครับ ผมก็ โหลดกงโหลดเกม มาเล่นเล่น Genshin Impact เนี่ยครับ เอามาเล่นสบายใจเลย เน็ตอันเดียว ต่อทั้งเน็ตทั้ง Wi-Fi คอมก็ใช้ได้ มือถือสองเครื่องก็ใช้ได้ สบายครับ ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรมาก เนี่ยนะผมเข้าผมเข้าเกมให้ดูเลยก็ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเครื่องนี้ผมมันก็จะช้าๆหน่อย เพราะว่าผมไม่มี เอส เอส ดี แล้วก็แรมสี่จิกด้วย <laughs> ก็เลยจะช้าหน่อย นี่ครับ เข้าเกมไปเลย มันจะโหลดนานนิดหนึ่งนะครับ โหลดหน้านี้อย่างนานเลย ถ้ามี เอส เอส ดี นี่ น่าจะกระฉูด เสียดาย ยังไม่มีตังค์ <laughs> เรียบร้อยครับ ค้างค้างค้างแหลกแหลก อ่าใช้ได้เรียบร้อยนะครับ ปิงขึ้นนะครับ ปิง หกสิบเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ปกติ ยิง แหลกแหลกแหลก คอมไม่แรงครับ แรมสี่ การ์ดจอ หกห้าศูนย์ Ti นะครับ เฮ้ย หกห้าศูนย์เฉย ซี พี ยู Core ไอ สาม ก็เล่นได้ครับ แต่ว่าต้องมีแรม กับ เอส เอส ดี เนี่ยนะ ผมว่าน่าจะช่วยได้ อ่าก็ปกตินะครับ เล่นเกมเล่นอะไรได้ ไม่มีปัญหาครับ อ่า แหลกแหลกแหลก แหลก อ๋อ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบนาทีละ มาให้เพื่อนๆลองดู ว่าโอเคไหม ครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ